ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันนะครับ ก็จะตรงกับวันพุธที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง กุมภาพันธ์หรือกุมภาพัง <laughs> รู้สึกเมื่อวานไม่มีความสมหวังเลยไม่เฉียดไม่ใกล้นะครับ ไม่เป็นไร เรายังเหลืองวดวันที่หนึ่ง แล้วก็ทุกสิบห้า เอ้ย ทุกวันที่สิบหก วันที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นวันแห่งความหวังของเรานั่นเอง วันนี้พี่ต่ายมีปล่อยไหมนะครับ พี่ต่ายก็ยังไม่มีปล่อย แต่ว่าจะเตรียมรถนะครับ ของ เอฟ ซี นะครับ ก็จะรับวันพรุ่งนี้ เอฟ ซี ก็ทำงานอยู่กรุงเทพ แต่ว่าไม่แน่ใจอยู่กรุงเทพอยู่เกาหลีนะ แต่ว่าออกเป็นชื่อของคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่อำเภอนางรองนะครับ ก็ติดตามพี่ต่ายทั้งทางเพจทั้งทางช่อง ก็จะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูวันพรุ่งนี้ละกัน วันนี้จะพาไปดูนะครับ ที่ทีมงานของคิงยนต์บุรีรัมย์สาขานอกสาขาบุรีรัมย์นอกเมือง เตรียมที่จะปล่อยว่ามีรุ่นไหนกันบ้าง แล้วก็มีหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เป็นทีเด็ดที่ เอฟ ซี หลายๆท่านอยากเห็น ส่วนจะเป็นรุ่นไหนเราไปดูกัน เชิญครับ เอา <laughs> ไม่เป็นไร ก็คันนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันที่จะปล่อยวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นของเซลล์หนึ่งนะครับพี่ต่ายมาก็ทางทีมงานเขาก็ต่างคนต่างเตรียมรถตัวเองอะเนาะ แต่เราก็นะครับเขาเช็ดทำความสะอาดแล้ว อันนี้เราก็จะไม่ได้ไปเพ่นพ่านเปิดของเขานะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูข้างนอกเอาแล้วกัน เจ้าคันนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันกับที่พี่ต่ายปล่อยไปเมื่อวาน เป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นั่นเอง คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ราคาของน้องเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท เออ นะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆ อันนี้นะครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเตรียมปล่อย ส่วนอีก สี่คันที่เหลือจะเป็นคันไหนบ้างก็เดี๋ยวเราไปดูกัน อืม น้องส้ม น้องส้ม คันนี้ก็ถือว่าสุดยอด ส่วนนะครับ ใครที่ขอเจ้าตัวออโต้สีบรอนซ์เงินมา ใจเย็นๆรอนิดนึง เดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ถามว่าสายไหมก็สายแล้วแหละ เจ็ดโมงยี่สิบละ การจราจรเริ่มหนาแน่นนะครับ อ่า คันนี้นะครับ คันแรกที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นของ น้องเหมียว น้องเหมียวนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวไปเชงเง้อดูให้ ถ้าเป็นเกียร์ ออโต้นะครับ จะอยู่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ จะอยู่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท รุ่นนี้จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander เกรด Z นะครับ จะเป็นสีดำนั่นเอง เกรด Z นะครับจะมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว ก็สังเกตดูไหมครับว่าตัว Z นี่ขายดีมากๆแล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับที่จะปล่อยก็ต้องถือว่าเป็น รุ่นใหญ่อ่า ก็ถามว่ารุ่นใหญ่ไหมก็ใหญ่กว่าไอ้สองคันแรกที่เราถ่ายไปอ่ะแต่เอาจริงๆไอ้เจ้าคันนี้นะครับเขาก็จะเป็นน้องเล็กเลยในตระกูลรถสองตันอัพนะครับหกล้อนะไม่เกี่ยวกับตัวเจ้าตัวสี่ล้อคันนี้นะครับจะเป็นของโรงน้ำแข็งธนวันจะเป็นของพี่วุฒินันท์นั่นเอง ก็จะเป็นเจ้าตัว พี่นิดรถเข้าก็จะเป็นเจ้าตัว เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับเมื่อกี้ลูกค้าเข้าไม่แน่ใจว่ามารับรถหรือว่ามาเช็ครถ ก็สำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับเอาไปวิ่งก็สามารถติดต่อพี่ต่ายมาได้เดี๋ยวพี่ต่ายมีทีมงานดูแลให้ ลูกค้าทำอะไร เช็ครถ ลูกค้ามาเช็ครถ นะครับ เดี๋ยวขยับไปฝั่งนู้นเลยก็ได้ครับจอดสุดๆตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ลูกค้าจอดรถนิดนึงนะ ก็รอนิดนึงนะครับศูนย์บริการยังไม่เข้า ก็คันนี้นะครับ เออทำไมวันนี้มันอุปสรรคเยอะจังวะ <laughs> เออเอามาถ่ายเสร็จคันนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับอ่าเขาเรียกว่ายังไงวิ่งเขาสามารถขนได้มากกว่าปิกอัพนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงกับอ่าพวกหกล้อใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออ เหมาะสำหรับเข้าต่อเข้าซอยอย่างคันนี้นะครับของโรงน้ำแข็งธนวันไปส่งเนี่ยก็เข้าตามต่อเข้าตามซอยเข้าตามหมู่บ้านได้ก็จะเป็นคันนี้นี่เอง คันนี้พี่ต่ายก็ขับไปส่งรอบที่แล้วนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับก็จะเป็นเจ้าเขาเรียกว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับก็ด้านหน้าก็จะเป็นเจ้าตัว X Series สี่ ประตูยกสูงไม่แน่ใจว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดาถ้าเป็นเกียร์ธรรมดารุ่นนี้จะอยู่ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน บาทนั่นเองก็จะเป็นอย่างนี้เลย จุดขายของเจ้าตัว X Series นะครับจุดขายของเขาก็จะเป็นพวกชุดสเกิร์ตเนี่ย จะเวลาขายขายมาทั้งคันนั่นแหละแต่อันนี้พูดถึงจุดเด่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวเนี้ยเจ้าชุดสเกิร์ต ก็จะเป็นตรงนี้เลย แล้วก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้าตัว X Series นะครับ ตัวสูงก็จะเป็นเจ้าตัว Sport Bar ตัวนี้ อันนี้จะเป็นของพี่พิชิตนะครับ ถ้าจำไม่ผิดของพี่พิชิต แต่ของพี่ต่ายพี่ต่ายยังไม่ได้บอกนะครับ ว่าจะเป็นเป็นรุ่นไหนอ่าก็เป็นเจ้า Sport Bar ตัวนี้ อันที่จริงมี เอฟ ซี จากสตึกจองไว้ด้วยนะ รุ่นนี้ เกียร์ธรรมดา แต่ว่ารอรถ ขึ้นคิวแรกนะครับ เวลาตัดรถมาอาจจะจ่ายคิวสุดท้ายก่อนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คิวแรกเลยไม่ได้สักที <laughs> เอ้ยพูดแล้วก็โมโห <laughs> อ่า ก็มี เอฟ ซี หนึ่งท่านนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาว่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ต่ายมากอ่าดูรถเลยตั้งแต่ยังไม่มีรถนะครับ ก็จนจะได้รถของตัวเองละ อันนี้ก็คือจองแล้วนะครับ ก่อนที่เขาจะไปจองรถก็คงจะดูคลิปเกี่ยวกับรถอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคลิปที่เราถ่ายไว้ แล้วก็ดูเรื่อยๆด้วย คือมันก็แปลกเนาะที่จะเข้าไปดูในโชว์รูมทุกวัน เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็ดูที่ช่องนะครับ ติดตามที่ช่องนั่นเอง ก็ดูได้ทุกวันไม่ต้องเบื่อนะครับ นี่ อ่ะ ทีนี้มาดูไอ้ตัวนี้ที่พี่ต่ายอยากถ่ายให้ดูมากๆ ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีคนอยากเห็นเจ้าคันนี้นะครับ เจ้าก็จะเป็นของอ่าเซลล์หนึ่งนั่นเอง โดยนะครับรุ่นรถรุ่นนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Speed สี่ ประตู ราคาเงินสดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เจ้าตัว Speed คันนี้นะครับ อีกจุดเด่นของเขาก็คือจะเป็นพวกชุดสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นพวก Isuzu Vision Bi แอล อี ดี ไฟสูงไฟต่ำเนี่ยหลอดเดียวกัน ส่วนกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำเงา นี่เป็นตัวนี้ แล้วก็มีชุดสเกิร์ตมาให้นะครับ แบบนี้เลย โดยปกติแล้วนะครับ ในตัว X Series รุ่นนี้ เขาจะเป็นแม็กขนาด สิบหก นิ้ว แต่ว่าเจ้าคันนี้ อันนี้ไม่ใช่แม็ก ยี่สิบ นะ แล้วก็ไม่ได้จัดทรงด้วย เขาจะเปลี่ยนเป็นแม็ก สิบแปด นิ้วนั่นเอง อย่างที่หลายๆท่านสงสัยถ้าใส่แม็ก สิบแปด นิ้วจะติดซุ้มไหม ไม่ติดซุ้มนะครับ แต่เรามาดูกันก่อนว่าเบอร์ยางเขาใช้เบอร์ไหนกัน นี่ อันนี้ไม่ได้โหลดนะครับ ทรงเดิมเลย นี่ครับ ก็ตัวนี้นี่ ก็จะเป็นเจ้าแม็กใบพัดขนาด สิบแปด นิ้วนั่นเอง ยางนะครับ ก็จะเป็นเจ้ายางอ่าฮีโร่ เออ ฮีโร่ตัวนี้ก็ขายดีนะ ลูกค้าชอบมากๆ แต่ว่าราคาก็นะ แพงอยู่ โดยเบอร์ยางที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นั่นเอง ถ้าถามว่าล้นไหม นิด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 นะ นิดนิด ก็จะเป็นอันนี้ลายยางของเขา ก็เผื่อใครที่ชอบทรงนี้เผื่อชอบแนวนี้นะครับ อ่ะให้ดูให้ดูค้างไว้ว่าสวยไหม ด้านหลังนะครับก็จะเป็นยางเบอร์เดียวกันเลย เป็นสองห้าห้า ห้าสิบนั่นเอง ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จุดขายอีกหนึ่งจุดของเจ้าตัว X Series คันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวชุดสเกิร์ตด้านหลังนั่นเองซึ่งก็ต้องบอกว่าชุดสเกิร์ตของเขาก็คือจะมีตั้งแต่หน้าจรดหลังแต่ทีนี้นะครับที่พี่ต่ายเคยเช็คกับทาง อะไรก็ถามว่าราคานี่สักเท่าไหร่ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณสัก หกหมื่น ปลายเออ หกหมื่น ปลายแต่ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ถามว่าราคาแพงไหมมันก็แพงนั่นแหละแต่ว่ามันก็คุ้มค่านะครับกับการที่เราเอามาใส่รถของเราเพราะว่าเขาเป็นของแท้เออ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ต่ายขอไปนะครับเตรียมรถให้ลูกค้าที่จะรับวันพรุ่งนี้ก่อนละกันนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนก็เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ